และนี่คือ ห้า สิ่งนะครับที่ทำให้คนรวยยิ่งรวยขึ้นนะครับแต่คนธรรมดากลับยิ่งจนลงนะครับ save โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับแล้วก็แชร์โพสต์นี้นะครับคุณจะได้รู้ว่าทำไมคนรวยยิ่งรวยขึ้นแต่ทำไมคนธรรมดาธรรมดากลับจนลงนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับคือคนรวยนั้นเนี่ยใช้เงินซื้อเวลาแต่คนธรรมดากลับใช้เวลาเพื่อหาเงินนะครับคนรวยนะครับเขาจะใช้เงินนะครับเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยมีเวลามากขึ้นนะครับผมในขณะที่คนธรรมดานะครับกลับจะต้องเอาเวลาของตัวเองนะครับไปแลกกับเงินเพื่อให้มีรายได้ในการดำรงชีวิตประจำวันนะครับนี่คือความแตกต่างคนรวยก็เลยรวยขึ้นในขณะที่คนจนกลับจนลงนั่นเองในขณะที่คนธรรมดากลับจนลงนั่นเองข้อที่สองนะครับคือคนรวยลงทุนในธุรกิจแต่คนธรรมดาฝากเงินไว้กับธนาคารนะครับข้อนี้แหละครับที่ทำให้เงินของคนรวยนั้นเนี่ยต่อยอดโตขึ้นไปเรื่อยๆครับเพราะเขาใช้เงินทำงานครับใช้เงินลงทุนในการทำธุรกิจนะครับใช้เงินลงทุนในหุ้นลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ใช้เงินทำงานแทนนะครับในขณะที่คนธรรมดาพอได้เงินมานะครับก็กลัวที่จะเสียเงินนั้นไปกลัวความเสี่ยงครับแล้วก็เอาเงินนั้นไปฝากไว้ธนาคารกินดอกเบี้ยต่ำๆดอกเบี้ยนั้นเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อเงินเฟ้อที่สูงขึ้นในทุกๆปีคนธรรมดาก็เลยจนลงในขณะที่คนรวยก็รวยขึ้นเพราะมีเงินช่วยทำงานนั่นเองและอย่างที่สามนะครับคือคนรวยนั้นเนี่ยสร้างเครือข่ายหรือสร้าง connection นะครับในขณะที่คนธรรมดานั้นเนี่ยใช้เวลานั่งบ่นกับชีวิตและปัญหาอุปสรรคนะครับคนรวยนะครับเขาจะไม่โฟกัสที่ปัญหาครับแต่เขาจะเอาเวลาที่เขามีนะครับไปหา connection สร้างเครือข่ายให้ธุรกิจของเขานั้นเนี่ยโตแล้วก็ต่อยอดได้มากขึ้นไปอีกเรื่อยๆในขณะที่คนธรรมดาส่วนใหญ่เลยนะครับผมเวลาเจอปัญหานะครับก็มักจะจมปักอยู่กับปัญหานะครับแล้วก็บ่นตัดพ้อดราม่าต่างๆมากมายนะครับสุดท้ายไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วแถมเสียเวลาในการหาเงินไปเปล่าๆเลยทีเดียวครับและข้อที่สี่นะครับคนรวยซื้อทรัพย์สินในขณะที่คนธรรมดาซื้อของฟุ่มเฟือยคนรวยมีเงินเอาเงินไปซื้อทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้ก่อนครับเอาไปลงทุนเอาไปซื้อหุ้นซื้อทองซื้อพันธบัตรนะครับซื้อคริปโตต่างๆเหล่านี้นะครับเมื่อมีกำไรมากก็ค่อยเอากำไรจากส่วนนั้นนะครับเอาไปใช้จ่ายนะครับในขณะที่คนธรรมดานะครับพอได้เงินมานะครับกลับเอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่ได้เอาเงินไปลงทุนเพื่อก่อให้เกิดรายได้มันจึงไม่มีเงินต่อเงินนะครับมันจึงต้องใช้แรงตัวเองในการหาเงินตลอดเวลานั่นเองนะครับนี่ก็คือเหตุผลหนึ่งว่าทำไมคนธรรมดาหาเงินเท่าไหร่ก็ไม่รวยสักทีในขณะที่คนรวยนั้นเนี่ยรวยเอารวยเอาและเหตุผลข้อที่ห้าเลยนะครับนั่นก็คือคนรวยนั้นเนี่ยเรียนรู้พัฒนาตัวเองตลอดชีวิตของเขาครับในขณะที่คนธรรมดามักจะหยุดเรียนรู้หลังจากเรียนมหาวิทยาลัยจบนั่นเองเพราะการเรียนรู้ของคนรวยนะครับไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเขาพัฒนาต่อยอดอ่านหนังสือศึกษาค้นคว้าตลอดเวลาเพื่อทำให้เขานั้นเนี่ยมีรายได้มากขึ้นเขาไม่รู้อะไรเขาก็แค่ไปเรียนรู้เพิ่มในขณะที่คนธรรมดานะครับพอเรียนจบคือจบกันครับแล้วหลังจากนั้นก็คือการออกไปทำงานนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ต่อยอดพัฒนาให้ตัวเองมีความรู้ความสามารถมากขึ้นนะครับเหมือนกับขวานนะครับพอมันตัดไม้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อยๆเรื่อยๆนะครับขวานมันไม่คมแล้วนะครับก็ไม่ยอมลับขวานนะครับก็ใช้ขวานทู่ๆนั้นเนี่ยตัดไม้ต่อไปเรื่อยๆก็กลับกลายยิ่งว่าต้องใช้แรงนั้นเนี่ยหนักขึ้นเพื่อให้ได้ผลลัพธ์เท่าเดิมนะครับนี่ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งเลยนะครับที่คนรวยนั้นเนี่ยเลือกที่จะลับขวานตลอดเวลาเพื่อให้ขวานคมแล้วก็จะได้ตัดไม้ได้ไปตลอดนั่นเองและทั้งหมดนี้ก็คือห้าข้อนะครับที่ทำให้คนรวยนั้นเนี่ยยิ่งรวยขึ้นในขณะที่คนธรรมดานั้นยิ่งจนลงเซฟโพสต์นี้เก็บเอาไว้แชร์โพสต์นี้นะครับคุณจะได้รู้ว่าคุณควรจะทำแบบไหนถึงจะทำให้คุณนั้นเนี่ยรวยขึ้นแบบที่คนรวยเขาทำกันครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์